ป๋อสุดภูมิใจลูกชายหลังได้รางวัลนี้จากโรงเรียนค่ะพ่อแม่ภูมิใจในตัวน้องภูมากๆค่ะเรียกได้ว่าเป็นพระเอกหนุ่มหล่อที่โลดแล่นอยู่วงการมานานจริงๆสำหรับหนุ่มป๋อ ณัฐวุฒิค่ะต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทตีบทได้กระจุยกระจายกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะบทไหนก็เอาอยู่ละค่ะล่าสุดนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าครอบครัวเนี่ยภูมิใจมากๆค่ะเมื่อลูกๆนั้นได้รับรางวัลที่โรงเรียนเมื่อคุณพ่อป๋อลงภาพมาพร้อมกับข้อความประมาณว่าลีลาท่าทางทั้งหมดนะมันดูเล่นใหญ่ไร้ซึ่งความเป็นธรรมชาติแต่มันแฝงไว้ด้วยการให้กำลังใจในความพยายามของลูกภาพนี้ไม่ได้เอาไว้อวดนะครับเพราะภูเนี่ยยังทำได้ไม่ดีในหลายๆเรื่องแต่ในทุกๆวันเราพยายามช่วยพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆพ่อแม่ก็ต้องช่วยลูกพ่อแม่คือครูที่สำคัญที่สุดในชีวิตในทุกๆวิชาชีวิตของเด็กจะทำได้ดีหรือไม่อยู่ที่สถาบันครอบครัวผมเองก็ต้องพัฒนาตัวเองต่อไปในทุกบทบาทความเป็นพ่อผมเป็นพ่อมา8 ปีแล้วครับยังทำได้ไม่ดีเลยแต่ผมเองก็พยายามทำไปเรื่อยๆไม่เคยยอมแพ้ขอเป็นคนที่ให้กำลังใจเด็กๆและพ่อแม่ทุกคนด้วยนะครับเรื่องนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับไม่มีใครดีไปกว่าใครเพราะตัวเราเองก็คือตัวเราดีและสวยงามในรูปแบบของเราสู้ๆนะครับวัยรุ่นและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะ